เคยเปิดตู้เสื้อผ้าแล้วเจอเสื้อตัวเก่าที่ไม่เคยใส่มาหลายปี แต่ก็ยังตัดใจทิ้งไม่ลงไหม หรือเคยเดินสะดุดกล่องลังที่เต็มไปด้วยของจุกจิกสมัยเรียน ตั๋วหนังใบแรก สมุดบันทึกเก่าๆ หรือของขวัญจากใครสักคนที่เราอาจจะลืมหน้าไปแล้ว แต่ของชิ้นนั้นยังคงอยู่ ทำไมเราถึงเก็บของเหล่านี้ไว้ ทั้งๆที่รู้ดีว่ามันไม่ได้ถูกใช้งานแล้ว และบางทีก็กินพื้นที่ชีวิตเราไปไม่น้อยเลย คนรอบข้างอาจจะมองว่าคุณเป็นคนรก ไม่เป็นระเบียบ หรือเป็นพวกยึดติดกับอดีต พวกเขาอาจจะพูดง่ายๆว่า ก็แค่ทิ้งมันไปสิ แต่สำหรับคุณมันไม่เคยง่ายขนาดนั้นเลยใช่ไหม เรามักจะเข้าใจผิดว่า พฤติกรรมการเก็บของที่ไม่จำเป็น เป็นแค่เรื่องของความไม่มีวินัย หรือความขี้เสียดาย แต่ความจริงแล้วมันซับซ้อนและลึกซึ้งกว่านั้นมาก ของทุกชิ้นที่คุณเก็บไว้ มันไม่ใช่แค่วัตถุ แต่มันคือสัญลักษณ์ของอะไรบางอย่างที่สำคัญกับจิตใจของคุณ ลองนึกภาพตามนะ ของเหล่านั้นเปรียบเสมือนสมอเรือที่มองไม่เห็น มันคอยเหนี่ยวรั้งเราไว้กับช่วงเวลาใดยุคใดหนึ่งของชีวิต เป็นสมอที่ผูกติดอยู่กับความทรงจำ ความรู้สึก หรือแม้กระทั่งตัวตนในเวอร์ชั่นที่เราเคยเป็น ตั๋วหนังเก่าๆ ไม่ใช่แค่เศษกระดาษ แต่มันคือหลักฐานของความสุขในเดทครั้งแรก เสื้อยืดมหาวิทยาลัยที่ย้วยและสีซีด ไม่ใช่แค่ผ้าเก่าๆ แต่มันคือตัวแทนของช่วงเวลาแห่งอิสรภาพและความฝันวัยเยาว์ กล่องเปล่าสวยๆ ที่คุณเก็บไว้ ไม่ใช่แค่ขยะ แต่มันคือความเป็นไปได้ในอนาคต ว่าสักวันหนึ่งคงได้ใช้ การเก็บของเหล่านี้ไว้ จึงเป็นการพยายามที่จะเก็บความรู้สึกเหล่านั้นไว้กับตัวด้วย มันคือความพยายามที่จะบอกตัวเองว่า ความสุขเหล่านั้นเคยเกิดขึ้นจริง ตัวตนคนนั้นของเราเคยมีอยู่จริง และความหวังสำหรับอนาคตก็ยังคงอยู่ ในทางกลับกัน การทิ้งของพวกนี้ไป มันอาจให้ความรู้สึกเหมือนการฉีกหน้าหนึ่งของหนังสือชีวิตตัวเองทิ้งไป เหมือนกำลังลบความทรงจำหรือปฏิเสธตัวตนในอดีตของตัวเอง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากลัวและเจ็บปวดสำหรับใครหลายคน มันมีความแตกต่างอย่างสิ้นเชิง ระหว่างสิ่งที่คนอื่นเห็น กับสิ่งที่คุณรู้สึก ภายนอก คนอื่นเห็นห้องที่รก เห็นของที่วางเกะกะ พวกเขามองมันเป็นปัญหาที่ต้องจัดการด้วยการทิ้ง แต่ภายใน คุณเห็นไทม์ไลน์ของชีวิตตัวเอง คุณเห็นเรื่องราว คุณเห็นความเชื่อมโยง แต่ละชิ้นคือจุดหนึ่งบนแผนที่การเดินทางของคุณ การเอาของชิ้นหนึ่งออกไป อาจรู้สึกเหมือนการทำให้แผนที่ชีวิตของคุณแหว่งไปหมดช่อง มันไม่ใช่การยึดติดกับวัตถุ แต่มันคือการยึดเหนี่ยวความหมายที่วัตถุนั้นมอบให้ แล้วคุณล่ะ ลองใช้เวลาสักครู่มองไปรอบๆตัวคุณตอนนี้ มีอะไรบ้างที่อยู่ตรงนั้นมานานแล้ว ทั้งๆที่คุณไม่ได้แตะต้องมันเลย ลองหยิบของชิ้นหนึ่งขึ้นมาสิ ชิ้นที่คุณรู้ดีแก่ใจว่าควรจะทิ้งไปตั้งนานแล้ว ลองถามตัวเองดูนะ ของชิ้นนี้มันพาคุณกลับไปที่ไหน มันเชื่อมโยงคุณกับใคร และที่สำคัญที่สุด มันทำให้คุณรู้สึกอะไร ความรู้สึกนั้นคืออะไร ความอบอุ่นใจ ความปลอดภัย ความภาคภูมิใจ หรืออาจจะเป็นความเศร้า ความเสียดาย ของชิ้นนั้นกำลังทำหน้าที่อะไรให้คุณอยู่กันแน่ มันเป็นเครื่องยืนยันความสำเร็จในอดีตที่คุณกลัวว่าจะทำไม่ได้อีกหรือเปล่า หรือมันเป็นสายใยบางๆ ที่เชื่อมคุณไว้กับคนที่จากไปแล้ว และคุณกลัวว่าถ้าทิ้งของชิ้นนี้ไป ความทรงจำเกี่ยวกับเขาจะเลือนหายด้วยเปล่า หรือบางทีของที่คุณเก็บไว้อาจไม่ได้เกี่ยวกับอดีตเลย แต่เกี่ยวกับอนาคต หนังสือที่ซื้อมาดองไว้เป็น10เล่ม อุปกรณ์ทำงานฝีมือที่ยังไม่เคยแกะใช้ ชุดสวยๆที่รอให้ผอมแล้วค่อยใส่ ของเหล่านี้คือตัวตนในอุดมคติ คือเวอร์ชั่นที่ดีกว่าของตัวคุณที่คุณวาดฝันไว้ การทิ้งของพวกนี้ไป อาจให้ความรู้สึกเหมือนการยอมแพ้ต่อความฝันนั้น เหมือนยอมรับว่าคุณคงไม่มีวันได้เป็นคนคนนั้น เห็นไหมว่ามันไม่ใช่เรื่องของการทิ้งของเลย แต่มันเป็นเรื่องของการปล่อยวาง ความรู้สึก ความทรงจำ และตัวตนบางอย่างที่เราผูกติดไว้กับของเหล่านั้น ดังนั้น ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังต่อสู้กับเรื่องนี้อยู่ อยากให้คุณลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ พฤติกรรมการเก็บของของคุณไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนอ่อนแอหรือขี้แพ้ แต่มันหมายความว่าคุณเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีหัวใจที่ซับซ้อน คุณเป็นคนให้คุณค่ากับเรื่องราวและการเดินทางของตัวเอง มันคือกลไกการป้องกันตัวของจิตใจ ที่พยายามสร้างความรู้สึกมั่นคงและปลอดภัยในโลกที่ไม่เคยมีอะไรแน่นอน มันคือความพยายามที่จะรักษารากเหง้าของตัวเองไว้ ในขณะที่กิ่งก้านสาขาของชีวิตต้องเผชิญกับลมพายุอยู่ตลอดเวลา การเข้าใจสิ่งนี้คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุด มันคือการเปลี่ยนจากการตัดสินตัวเองไปสู่การทำความเข้าใจตัวเอง เป้าหมายไม่ใช่การบังคับตัวเองให้ทิ้งทุกอย่างจนกลายเป็นคนใหม่ในวันเดียว แต่คือการค่อยๆสำรวจและถามตัวเองอย่างอ่อนโยนว่า เรื่องราวไหนที่ยังจำเป็นสำหรับเราในวันนี้ และพื้นที่ว่างที่เราจะได้คืนมา จะทำให้เราสร้างเรื่องราวใหม่ๆ อะไรได้บ้าง บางทีการปล่อยมือจากตั๋วหนังใบเก่า อาจเป็นการเปิดมือเพื่อรับตั๋วใบใหม่ ที่จะสร้างความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน การบริจาคเสื้อผ้าที่ไม่พอดีแล้ว อาจเป็นการยอมรับและรักตัวเองในรูปร่างปัจจุบัน และการทิ้งกล่องเปล่า อาจเป็นการบอกตัวเองว่า เราพร้อมแล้วที่จะสร้างคุณค่าให้ปัจจุบัน แทนที่จะรอคอยความเป็นไปได้ในอนาคตที่ไม่เคยมาถึง จำไว้นะ คุณไม่ได้กำลังทิ้งอดีต แต่คุณกำลังเลือกจะเก็บเฉพาะส่วนที่เสริมพลังให้คุณเดินต่อไปข้างหน้า และสร้างพื้นที่ให้กับปัจจุบันและอนาคตของคุณอย่างแท้จริง มันคือการจัดระเบียบจิตใจ ไม่ใช่แค่การจัดระเบียบบ้าน ขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันจนจบตอนนี้ หวังว่ามุมมองนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจ และใจดีกับนักสะสมความทรงจำในตัวคุณ หรือคนรอบข้างที่คุณรักได้มากขึ้น อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อที่เราจะได้เติบโตและเรียนรู้เรื่องราวของหัวใจด้วยกันในตอนต่อไป